สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องพื้นฐานของ Molecular Genetics กันนะครับ โดยมีชื่อภาษาไทยเนี่ยครับเรียกสั้นๆก็คือ พันธุศาสตร์โมเลกุลครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนเลยนะครับ เรามารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Nucleic Acid กันครับผม มันคืออะไร Nucleic Acid เนี่ยมันประกอบไปด้วย DNA แล้วก็ RNA และมันเนี่ยมีหน่วยย่อยครับผมหรือโมโนเมอร์นั่นเอง หน่วยย่อยของมันเนี่ยมีชื่อว่านิวคลีโอไทด์ครับผม ไอ้เจ้าตัวนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันก็ยังประกอบไปด้วยอีก3ส่วนครับผม อย่างแรกคือฟอสเฟต อย่าง2เลยคือเบส และอย่าง3ก็คือน้ำตาล โอเคครับ ทีเนี้ย ไอ้เจ้าตัว DNA กับ RNA เนี่ยมันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงไนโตรเจนัสเบสแล้วก็น้ำตาล มันต่างกันยังไง เรามาดูกัน เรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าตัวของไนโตรเจนัสเบสกันเลยนะครับ หรือ N base นั่นเอง N base เนี่ยครับของ DNA นะ มันจะประกอบไปด้วย A T C แล้วก็ G ส่วนของ RNA เนี่ย มันจะประกอบไปด้วย A U C แล้วก็ G ครับผม มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงที่ T กับ U เนี่ยครับ RNA จะไม่มี T ส่วน DNA จะไม่มี U นะครับผม เนี่ยแหละครับ ซึ่งแต่ละตัวก็มีชื่อเรียกของมันนะครับ A ก็อะดีนีน T ไทมีน C ไซโตซีน G กัวนีน และ U ก็คือยูราซิลนั่นเอง และแต่ละตัวเนี่ยครับ มันจะ ไอ้เจ้าตัว A เนี่ย มันก็จะต่อเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยนะครับ กับ T 2 พันธะ ย้ำว่า 2 พันธะไม่ใช่พันธะคู่นะครับ อย่าสับสน เป็นไฮโดรเจนบอนด์2 พันธะ ส่วนเจ้า C เนี่ยก็ต่อกับ G เนี่ยด้วยไฮโดรเจนบอนด์เนี่ย3พันธะ ไม่ใช่พันธะ3นะครับ ไอ้เจ้าตัว U เนี่ยกับ T มันก็ คิดซะว่ามันคือตัวเดียวกัน แต่แค่ U มันอยู่ใน RNA นั่นแหละครับ เพราะ RNA ไม่มี T ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้ของ nitrogenous base แล้วมันต่างกับ ว่า DNA กับ RNA เนี่ยต่างกันยังไง เรามาดูกันที่น้ำตาลครับผมว่าต่างกันยังไง เจ้าตัวน้ำตาลนะครับของ DNA เนี่ย มันจะมีชื่อเรียกว่า deoxyribose ครับผม นี่นะครับ D กับ D เหมือนกัน ชื่อของ DNA ก็ deoxyribonucleic acid นั่นแหละ ส่วน RNA เนี่ย น้ำตาลของมันชื่อ ribose ครับผม นี่ก็ R กับ R นะครับ โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่ามันต่างกัน เราดูกันที่บริเวณนิวคลีโอไทด์ครับผม ดูกันเลยว่าโครงสร้างของมันเนี่ย มันเป็นยังไง มันต่างกันตรงไหน โครงสร้างของมัน นิวคลีโอไทด์นะครับของ DNA เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมตรงนี้ผมเขียนเป็น N base เลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ส่วนของ RNA จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผม ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันจะมีตัวที่ต่างกัน มันต่างไหนทุกคนลองดูดีๆ นี่นะครับ ของ DNA ตรงนี้จะ ไม่มี O ส่วน RNA จะมี O ครับผม นั่นแหละ มี O ต้องมีแมวครับผม ครับผม ต่อกันเลยนะครับ ก็ ของ DNA เนี่ย ตรงกลางเนี่ยครับ มันจะเรียกว่าน้ำตาลครับผม นี่นะครับ ตรงนี้คือน้ำตาล นี่ ซึ่งของ RNA เนี่ยชื่อไรโบสมี O ส่วน DNA เนี่ยชื่อดีออกซีไรโบสไม่มี O ครับผม ก็ไม่มีแมวนะครับ และทีเนี้ย เมื่อมันต่างกันอย่างเงี้ย ต่อไปเราจะมาดูที่โครงสร้างของ DNA แล้วก็ RNA กันเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่หน่วยย่อยนะครับ ถ้ามันเป็นโครงสร้างจริงๆของมันก็คือเอาหน่วยย่อยเนี่ยมาต่อกันหลายๆอันนะครับ นั่นแหละ ทีเนี้ย DNA structure เป็นยังไง DNA structure เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูรูปสวยๆก่อนนะครับ รูปสวยๆของ DNA เป็นอย่างนี้ นี่ มันจะอยู่กันเป็นเกลียวคู่ครับผม หรือเขาจะเรียกว่า double helix ครับผม นี่นะครับ double helix อยู่กันเป็นเกลียวคู่ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของเบสครับผม ต่อกันด้วยพันธะไฮโดรเจนกี่พันธะก็ว่าไปนะครับ และไอ้เจ้าตัวเบสเนี่ย เบส2อันเนี่ยมันห่างกัน 0.34 นาโนเมตรครับผม เลขนี้ควรจำนะครับ 0.34 นาโนเมตร คือความห่างของเบส1ตัว และทีเนี้ย DNA เนี่ยมันก็ต้องหมุนใช่ไหมครับ มันก็หมุนลงไปของมันนั่นแหละ หมุน1รอบเนี่ย เขาใช้ทั้งหมด เบสเนี่ยเขาจะหมุนเบสทั้งหมดอะหมุนไป10เบสครับผม ก็คือ10ตัวนั่นแหละ และทีเนี้ยมันจะใช้ระยะทางเท่าไหร่ครับ มันก็คือ 3.4 นาโนเมตรนั่นแหละ หมุน1รอบของ DNA เนี่ยมีความยาว 3.4 นาโนเมตร ทีเนี้ยเรามาดูกันที่บริเวณภาพไม่สวยครับผม ภาพไม่สวยของ DNA เป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะครับ ถึงภาพไม่สวยแต่ก็ดูเข้าใจขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น DNA นะครับ DNA เนี่ยมันจะอยู่กันเป็นเกลียวคู่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีชื่อเรียกของมัน ชื่อเรียกของมันก็คือ anti parallel หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าสายคู่สมครับผม DNA สายคู่สม มันจะอยู่กันแบบกลับหัวกลับหางครับผม เขาเลยเรียก anti parallel กลับหัวกลับหางยังไง เป็นอย่างนี้ครับผม สมมุติว่าฝั่งขวาผมให้ตรงนี้เป็น5 prime ตรงนี้3 prime เอ้ย ฝั่งซ้ายผมให้เป็น5 prime กับ3 prime ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น3 prime กับ5 prime ซึ่งมันจะสลับกันอย่างนี้ 5 3 3 5 เห็นไหม นั่นแหละครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า anti parallel ซึ่ง structure ของมันเนี่ย เวลาที่มันเนี่ยมาอยู่เป็นแบบเอานิวคลีโอไทด์หลายๆอันมาต่อกันเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ดูดีๆนะครับ นี่ต่อกันหลายๆอัน ตรงนี้จะเป็น5 prime ตรงนี้3 prime ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับควรลองสังเกตดูดีๆนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็คือฟอสเฟต บริเวณ5 prime เนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณฟอสเฟตตลอดนะครับ ส่วน3 prime เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ hydroxyl group ครับผม เมื่อเรารู้แล้ว อ๋อ แต่ว่า DNA เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวนะครับ นี่ DNA มันจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม anti parallel นี่นะครับ anti parallel ตรงเนี้ยจะเป็น3 prime ตรงเนี้ยจะเป็น5 prime ตรงนี้ก็คือ phosphate group ส่วนตัวเนี้ยก็คือ hydroxyl group ตรงนี้ก็คือ N base อันนี้ก็ N base มันก็จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน โอเค ต่อไปเป็น RNA structure ครับผม RNA structure เนี่ยนะครับ มันจะคล้ายๆกับ DNA เลยครับ แต่แค่มันอยู่เดี่ยวๆ แบบนี้ เห็นไหม จะเป็น5 prime ไป3 prime และ3 prime ไป5 prime ได้ มันจะอยู่เดี่ยวๆ เป็น ตัวเดียวครับ เป็นเส้นเดียว แบบนี้แหละครับ มันจะไม่เหมือนกับ DNA โดยที่ถ้าเกิดว่าผมเอาเจ้าตัวนิวคลีโอไทด์ของ RNA เนี่ยมาวาดให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้ นิวคลีโอไทด์มาต่อกันของ RNA จะประมาณนี้ครับผม นี่อยู่เส้นเดียว อันนี้ก็5 prime อยู่ phosphate group นี่3 prime ก็อยู่ hydroxyl group ครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เรียนรู้กันเรื่อง โครงสร้างของ DNA และ RNA เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูกันที่เรื่องของกฎของชากราฟครับผม กฎของชากราฟเป็นยังไง กฎของชากราฟเนี่ยคือว่าด้วยเรื่องของ nitrogenous base นั่นแหละครับ มันคืออัตราส่วนของ nitrogenous base นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยที่เขาเรียก nitrogenous base ทุกคนรู้ไหมทำไม nitrogenous base เนี่ยมันคือเป็นเบสครับผมที่ประกอบด้วย ไนโตรเจน เขาเลยเรียก nitrogenous base นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมาก ทีเนี้ย nitrogenous base เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันคือแบบพิวรีนกับแบบไพริมิดีน ไอ้เจ้าแบบพิวรีนเนี่ยนะ พิวรีนเนี่ยมันคือเบส2วง ส่วนไพริมิดีนเนี่ยคือเบส1วง เบส2วงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้รูปร่างหน้าตาของมัน ประมาณนี้นะครับ ผมก็วาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เบส2วงหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วทีเนี้ยพิวรีนเนี่ยมันคือประกอบไปด้วยเบสตัวไหนบ้าง พิวรีนเนี่ยก็คือ A กับ G ครับผม ส่วนไพริมิดีนเนี่ยคือ T กับ C ทีเนี้ย ต่อมานะครับ อัตราส่วนของเจ้าตัวเบสเนี่ย มันก็คือ A เนี่ยจะเท่ากับ T เนาะ แล้วก็ C เนี่ยจะเท่ากับ G เสมอนะครับ เสมอ อันนี้คืออัตราส่วนในร่างกายของทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆนานาเนี่ย จะมีเบสเนี่ยอยู่เป็นอัตราส่วนเท่ากันครับผม และทีเนี้ยนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือเมื่อเอาของพิวรีนเนี่ยบวก เอ้ย พิวรีนเนี่ยเอามาบวกกัน มันจะเท่ากับไพริมิดีนเสมอเหมือนกันครับผม ก็คือถ้าผมเอา A บวกกับ G เนี่ย มันก็จะเท่ากับ C บวกกับ T เสมอเหมือนกันครับผม นะครับ ซึ่งเนี่ยครับก็คือกฎของชากราฟ และทั้ง 4 อันเนี่ยครับ A บวก G บวก C บวก T เนี่ย มันจะบวกกันมันต้องได้ 100% เสมอครับผม นะครับ เสมอ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับพื้นฐานของ Molecular ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในระดับหนึ่ง ต่อไปเนี่ยเราจะลองให้ไปดูตัวอย่างครับผม โอเคครับผม ต่อไปนะครับ เราจะมาพาทำตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่ผมนำมาวันนี้นะครับ ควรที่จะทำให้ได้ทุกข้อนะครับ มันก็เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างสำคัญ ถ้าทำได้มันก็จะ ถือว่าเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ Molecular Genetics เนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็เข้าใจได้อย่างถูกต้องนะครับ ทุกคนลองทำดูคร่าวๆก็ได้นะครับ ก่อนที่ผมจะเฉลยแบบว่า pause เอาไว้แล้วก็ลองทำดูแล้วก็ดูเฉลยว่า โอเค มันถูกไหม มันเหมือนกันไหมนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย <coughs> ข้อให้เนี่ย 5 prime นะครับ G A G T T C A G T เนี่ย 3 prime กับ 3 prime ไป 5 prime เนี่ย ตามนี้ เขาถามว่ามันประกอบด้วยไฮโดรเจนบอนด์กี่พันธะนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่เราทราบกันดี G เนี่ยกับ C เนี่ย มันประกอบกันด้วยไฮโดรเจนบอนด์กี่พันธะ มันคือ 3 พันธะถูกไหม แล้ว A กับ T เนี่ย มันประกอบกันด้วยไฮโดรเจนบอนด์กี่พันธะ 2 พันธะ โอเค เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะมาทำการ ดูกันครับว่านับเลยว่ามันมีกี่พันธะ เรามาดูกันเลยครับที่ตัวแรก G นะครับ มันคู่กับ C ถูกไหม เดี๋ยวนะ เวลาเราดูเราจะดูอย่างนี้นะ นี่ ดูแนวนี้ นี่คือแนวที่เราดูครับผม โอเค เราก็มาดูกัน G กับ C มี 3 พันธะเนาะ เรามาดูว่า G กับ C มีกี่คู่ 1 2 3 4 คู่ อ่ะ มี 4 คู่ ส่วน A กับ T มีกี่คู่ 1 2 3 4 5 มี 5 คู่ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้ 4 คู่มี 3 พันธะ ของแต่ละคู่นะ รวมเป็น 12 พันธะ 5 คู่ กับ 2 พันธะเนี่ย แต่ละคู่เนี่ยมี 2 พันธะ ฉะนั้นมีเท่าไหร่ 10 พันธะ โอเค ดังนั้นเนี่ย รวมกันทั้งหมดมีกี่พันธะครับ 12 บวก 10 ก็ได้ 22 พันธะพอดี ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 22 พันธะครับ เห็นไหมไม่ได้ยากอะไรเลย โอเคครับ ต่อไปเรามาดูที่ข้อต่อไปกันดีกว่าครับ เขาถามว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ย DNA สายเนี่ยเขาเอามาแค่สายเดียวนะครับ เขาถามว่ามันเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ อย่างที่เราทราบกันไปว่า เบสแต่ละตัวเนี่ยที่มันห่างกันเนี่ยมันห่างกันทั้งหมด 0.34 นาโนเมตรถูกไหมครับ เรามาดูว่าเนี่ยมันมี phosphodiester bond เนี่ยทั้งหมดกี่พันธะกัน 1นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 พันธะครับผม มันจับกันทั้งหมด 8 พันธะครับ ถ้ามันจับกันทั้งหมด 8 พันธะเนี่ย มันจะมีความยาวเท่าไหร่ คือ 1 รอบของมันที่มันหมุนเนี่ยครับ 1 รอบที่มันหมุนเนี่ย มันหมุนด้วยทั้งหมด 3.4 นาโนเมตรถูกไหมครับ มีทั้งหมด 10อะ10แบบ10 พันธะ ใช่ ทีเนี้ยมัน แต่ละพันธะเนี่ยมัน 0.34 แสดงว่า 0.34 เนี่ยมีทั้งหมด 8 พันธะ เราคูณ 8 เลยครับ มันได้เท่าไหร่ล่ะ 8 4 32 ทด 3 3 24 27 เนาะ ก็เท่านี้ แล้วก็ทดยม 2 ตำแหน่งปุ๊บ ก็ได้ 2.72 นาโนเมตรพอดีครับผม ข้อนี้ก็เลยตอบ 2 2 นาโนเมตร เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ข้อต่อไปครับผม เขาให้มาเลยเบส A เนี่ยมี 18% จงหาอีก 3 ตัวที่เหลือ จากกฎของชากราฟว่าไงครับ A เท่ากับ T C เท่ากับ G ทั้ง 4 อันนี้บวกกันต้อง 100% พอดี โอเค ในเมื่อ A เรารู้ละ 18% ดังนั้นเลย T เนี่ย 18 เหมือนกัน แสดงว่า A บวก T เนี่ยต้องได้เท่าไหร่ละ 36 และ C บวก G เนี่ยต้องเหลือเท่าไหร่ ก็เอา100ลบนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 64 ใช่ 64 มันจะเหลืออยู่ 64 และทีเนี้ยทั้ง2อันต้องเท่ากันอีก ดังนั้นเลย C กับ G เนี่ยมันก็จะอย่างละ 32 เราก็จะได้ละ T เท่ากับ 18 C เท่ากับ 32 G เท่ากับ 32 เราก็ลองเช็คคำตอบก็ได้ เราเอามาบวกกันให้หมด 18บวก18บวก32บวก32 ก็101พอดีโอเคครับ ต่อไปเรามาดูที่ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ว นี่ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร เขาก็ให้มาอย่างเงี้ย ง่อยๆ เขาถามเลย A B C คืออะไร นี่นะครับ เราดูเนี่ย เราก็ดูจากตรงนี้เลย เราดูก่อนว่าอันเนี้ยมันคือโครงสร้างของอะไร ดูจากน้ำตาลก่อนเลย อันนี้คือ DNA ถูกไหม ใช่ เพราะมันไม่มี O เมื่อเรารู้แล้วว่ามันคือ DNA เนี่ย เราก็มาดูเลยครับว่าแต่ละอันคืออะไร B เขาถาม B คืออะไร A ก่อน A ก็คือเบสครับผม มันก็คือ N base นั่นเอง ส่วนเจ้าตัว B นะครับ B คืออะไร B คือ deoxyribose แล้วก็ C เนี่ยครับ มันก็คือฟอสเฟต โอเค ทีเนี้ยมันหมดแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เพิ่งคิดโจทย์ออกข้อหนึ่ง งั้นลองเลยดีกว่า เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน สักครู่นะครับ ทำการครอบตัด ทำการครอบตัด และใส่เข้าไปอย่างนี้ ถามว่า ตรงเนี้ยผมให้เป็นเบสอย่างนี้แล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่อย่างนี้ โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ย นี่เป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ผมให้เป็นอย่างนี้ โอเค ให้ตรงนี้เป็น A ตรงนี้ B ตรงนี้ C ตรงนี้ D โอเค ถามว่า A B C แล้วก็ D เนี่ยคืออะไรบ้าง เอาจริงๆมันไม่ยากมากนะครับ มันไม่ได้ยาก คือการที่เราจะรู้ว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรเนี่ย ก่อนอื่นเลยวิธีการทำคือยังไง เรามาดูที่พันธะก่อนครับว่ามันจับกันด้วยไฮโดรเจนบอนด์กี่พันธะ ตรงนี้3พันธะ ตรงนี้2พันธะ เราก็รู้แล้วนี่ว่า A กับ T เนี่ยจับกันด้วยพันธะไฮโดรเจนบอนด์กี่พันธะ ก็2พันธะ C กับ G ก็3พันธะ ในเมื่อตรงนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้3พันธะเนาะ ตรงนี้มี2วง ตรงนี้มีวงเดียว ดังนั้นทำให้เราทราบได้ว่า A เนี่ย2วงคืออะไร คือเบสพิวรีนถูกไหม เบสพิวรีนเนี่ยมันก็คือ A กับ G แต่ทีเนี้ยมัน3พันธะ แสดงว่าตรงเนี้ยก็คือ G นั่นเอง ก็คือเจ้าตัวลูกศร A นะครับ เอ้ย ตัวอักษร A เนี่ยมันก็คือ G เบส G นะ โอเค อย่าสับสนกัน ส่วนไอ้เจ้าตัว B เนี่ย3พันธะเนาะ แต่ว่ามีวงเดียวก็เป็นไพริมิดีน ก็คือ C นั่นเอง ไอ้เจ้าตัว C cat แมวเนี่ย ตัวอักษร C cat นะ ก็จะเป็นจับกัน2พันธะ แต่ว่าอันนี้มีวงเดียว เมื่อมีวงเดียวเนี่ยจับกันด้วยไฮโดรเจนบอนด์2พันธะก็คือ T ส่วนเจ้าตัว D dog มี2วงจับ2พันธะ มันก็คืออะไร มันก็คือ A โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเพื่อไม่ให้เป็นการงงดีกว่า เปลี่ยนเป็นตัวเลข 1 2 3 4 โอเคครับ ก็คือ 1 ก็คือ G 2 C 3 T 4 ก็คือ A โอเคครับ เนี่ยแหละ มันไม่ยาก เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าจบกันไปแล้วสำหรับพื้นฐานของโมเลกุลาโมเลกุล และเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยครับผม บางทีก็อาจจะเบลอๆนะครับ นะครับ ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ